ครึ่งกิโลแล้วก็ติดตามที่ร้านนะจ๊ะให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
ไหมล่ะ ลองชิมดูไหม แต่ว่าอันนี้ไม่ยังไม่สุกนะแค่เหลืองนะคะแค่เหลือง
นะคะ FC ใจดีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะแจกมะขามหวานให้ FC ได้ทานอร่อยอร่อยนะคะ
รอให้สีผิวกล้วยออกแดงๆค่ะ
แล้วก็ นี่ค่ะปลาแห้งนะคะปลาแห้งปลากระบอก
ถึงจะอร่อยแล้วก็กาบบางด้วยนะคะอันนี้
ปลากระบอกจากคนลำปาง
วันนี้ป้า
เปลือกยังหนาอยู่ค่ะ
วันนี้ป้าจะพาน้องโอมไป
ไปลูกเจ้า
ไปไหน
หาปลา
อ่ะให้ชิมทุกอย่าง
อะไรนะ
เอาเลยครับตาเนี่ย
ไปละหัน
มองเห็นไหมเนี่ยทำไมไม่เห็นเลย
ไปละหันกรานเหรอ
เจ้าเห็นไหมเห็นไหม
ไปไหนเนาะ
ให้ชิมทุกอย่าง
สงสัย FC พิมพ์ผ่านการพูดเนาะนะฮะแล้วมันก็เลยข้อความ
จ้า
กัน
ไม่ครบไม่ตรงนะฮะ
เหมือนของแม่ดา
เอามาเร็ว
ของแม่ดาก็พิมพ์พูดแล้วมันไม่ตรง มันตก
เหมือนแม่ดา
9 คน
ถูก
เวลาแม่ดาขึ้นไลฟ์ก็หัวข้อไม่ตรงเพราะ
ตอนนี้ 11 คนนะ
โอ้ย
ว่า ไม่ได้พิมพ์
2แพ็คแถมมะขามครึ่ง
หัวข้อผิดตลอด
ผิดตลอด
กิโล
FC ดูแล้ว
ใช่ใช่
200ใช่ไหม
ตกใจ
260
รีบโทรมาหาพี่เสือเลย
จ้า
260 บาท
FC ดูแล้วตกใจว่าเอ้าทำไมหัวข้
แพ็คละเท่าไหร่
แพ็คละ
อของแม่ดาทำไม
130 พร้อมส่ง
แรง
แรงจังนะคะ
เพราะว่าค่าส่งละ 30 บาท
ที่ไหนได้
ทางที่แม่ดาไม่รู้ตัวเลย
ก็
ไม่ได้พิมพ์
ซื้อ 2แพ็คอย่างนี้
ไม่ได้พิมพ์
พูดเอาแล้วพูดไม่ถูกมันก็เลย
260 แถมมะขามหวาน
ไม่ถูก
เพี้ยน
อีกครึ่งกิโล
พิมพ์ไม่เป็นไงพิมพ์ไม่เป็น
ให้ทานฟรีๆนะคะแทบจะว่า
เขียน หนังสือไม่เป็น
อืม
ไม่ได้มีกำไรเลยนะคะ
เวลาพูดก็ไม่ตรงไม่ชัด
ก็ ขอบคุณ FC นะคะก็อันนี้คือการขอบคุณ
ครับ
FC นะคะ แต่ว่ากดติดตามที่ร้านนะจ้าให้ด้วยนะคะบอกว่ามาจากช่องป้าบุญทิน
กล้วยนี้ถ้าสุกดีๆนะคะอร่อยนะคะ
หรือว่าฮันนี่สีกุกกอกนะคะ หรือเสือพาไปอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ครับหรือบ่าวนก
หรือเบานกนะคะ มาจากช่องเบานก
ครับทุกคนครับแสน500ครับ
<laughs>
แสนให้ขามหวานทองโลครับ
อ๋อซื้อปลาแถมมะขาม
โอ้โห
โอ้ยแถมมะขามหวานมาจ้ะ
หวานบ่ โอ้ยคุ้มสุดคุ้มเนาะซื้อปลาแห้งแถมมะขามหวาน
ถ้าจะซื้อมะขามหวานได้มะขามเท่าไหร่
แถมแตงโมด้วยไหม
มะขามหวานโลนึงนะคะอันนี้ถ้ามะขามหวานต่างหากนะคะโลละ
เออ อันนี้ก็ซื้อกล้วยแถมกระบอกค่ะนะคะ
เออ
FC จ๋า
250 บาท
ซื้อกล้วยแถมกระบอก5 เมตรนะคะ
ค่ะ
5 เม็ด
อ้าว
ไม่ซื้อดีกว่าประชดอะไรแบบนี้5 เม็ดเอง
ก็จะแถมไปทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าจะซื้อมะขามหวานด้วยนะคะ ก็
ซื้อมะขามเปรี้ยวก็แถมกระบอกไป 5 เมตรนะคะซื้อกล้วยก็
โลละ 100 บาทนะคะ 100 บาท
ไม่
แถมกระบอก
ซื้อมะขามหวานแถมมะขามเปรี้ยว
โลละ 100 บาท
อ๋อ
อ่า
ซื้อมะขามหวานแถมเอาแถมกระบอกดีกว่าค่ะจะได้มัน
ใช่ ไม่ก็เขาจะเอามะขามหวานไปกินเอามะขามเปรี้ยวไปทำกับข้าว
อันนี้ไม่รวมส่งนะคะ 200
อ๋อแกงส้ม
ไง
ทีนี้นะคะ
เนาะเหมือน
เออ
FC ถ้าท่านใดจะซื้อมะขามหวาน
ที่นายโพธิเอาไปให้คุณป้าแตนนะเนาะ
โลหนึ่ง
ซื้อมะขามหวานแถมมะขามเปรี้ยวดีกว่านะครับ
ก็โลละ 200 บาทนะคะ เฉพาะ พร้อมส่งนะคะพร้อมส่งถ้าจะซื้อแบบ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้
มะขามหวาน
ให้เสียง
อนะฮะ
โลหนึ่งอย่างเงี้ยก็ 200 บาทนะคะพร้อมส่งนะคะ
ดังๆให้มันคึกคักหน่อยนะคะ FC จ๋าเพราะว่ามันเงียบนะคะเราอยู่กันน้อยนะคะ
ถ้าทำ
คุณวิไลรัตน์นะฮะคุณสุนทรีนะฮะขอบคุณนะครับ
นะคะถ้า FC ท่านใด อยากจะสั่งสินค้าของผลิตภัณฑ์แม่ดานะคะ
200 บาทพร้อมส่งนะคะ 1 กิโล 200 บาทพร้อมส่งนะคะ
ติดต่อได้ทันทีเลยนะคะวันนี้พร้อมส่งนะคะ วันนี้พร้อมส่งนะคะทั้งกระบอกคั่วและกระบอกสดทั้งมะขาม เปรี้ยวและมะขามหวานนะคะ
มารับส่งอยู่นะ
FC ค่ะนี่ไงผู้ใหญ่ใจดีที่
มารับส่งอยู่นะครับ
จะมารับของทุกอย่างที่ตลาดน้อยนะคะ
รับของครับ ซื้อเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะได้สร้างอันนี้ให้ครับ
โอ้ค่ะค่ะนะคะนี่ผู้ใหญ่ใจดี
สร้างอันนี้ให้ใหม่ ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าช่วยสั่งสนับสนุนเยอะๆนะคะ จะได้
ครับให้
มาทำตลาด
ครับ
ให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ
หนูกราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ความหวัง
ฝากด้วย
คุณนิดาสวัสดีครับคุณนิดาครับ
อยากได้
รวดเดียวเลยนะ
ผม
ค่ะ
รวดเดียวเลย
นะสวัสดีลูก
ที่หลังเดียวไปหมดเลย
อยากได้ให้มันดีกว่านี้คือฝนมันรั่ว
โจ้ด้วยจ้านะเป็นกำลังใจให้
แล้วมันก็ไม่สวยด้วยเนาะ
นะห่วงใยจากแม่รันนะจ้านะครับ
ดูไม่ดี
ก็สร้างมันไม่ได้สวยหรอกแต่ว่ามันดีกว่านี้หน่อย
คุณสงกรานต์ส่งหัวใจมานะฮะขอบคุณนะ
ค่ะ
แค่รวดเดียวกัน
ครับผม
ค่ะเอาให้มันดูดีให้มันดูเหมือนตลาดหน่อย
นะขอบคุณครั บ คุณนายนานะส่งหัวใจมาให้นะฮะขอบคุณครับผม คุณวรรณากดไลค์กดไลค์นะฮะป้าเล็กส่งหัวใจมานะฮะขอบคุณครับคุณมาลาวันนี้ป้าจะพาน้องโอม
แต่กล้วยก็สวยนะคะ 10 บาทนี้ถือว่าไม่แพงนะคะเนาะ
อะไรเนาะนะฮะ คุณป้ามาลานะฮะ พิมพ์ข้อความมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่าพิม
ถือว่าไม่แพงนะคะนี่ 10 บาทนะคะ กล้วยกำลังสวยกำลังดีเลยนะคะ
พ์จากการพูดเนาะนะครับบางครั้งมาสะกดไม่ตรงนะก็เลยอ่านยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ
ถ้าบ่มดีๆนะคะสุกสวยงามหอมนะคะ
จะพาน้องโอมไปไหนเนาะนะครับ นะขอบคุณครับคุณอะตอมนะฮะกินดิบอร่อยกว่าคั่วเคยกินดิบอ๋อมันจะหวานอ๋อครับผม
ค่ะตากให้แห้งแกะง่ายเปลือกแกะง่าย
มันจะหวาน FC บอก
แล้วก็ มันกินไปได้เรื่อยๆเก็บได้นานค่ะ
คุณนารีนะส่งหัวใจมานะฮะขอบคุณนะครับ
เพราะว่ากระบอกมันแห้ง
น้องเสือกล้วยขายยังไง
หวีละ10 บาทค่ะ
หวีละ10 บาทครับ หวีละ10บาทครับพี่ร้านนะฮะ
นี่นะคะ10 บาทนะคะ
กล้วยหวีละ10 บาทครับผม
สวยๆนะคะ10 บาทค่ะ
แอดละไม้นะฮะติดด่านนะขอบคุณครับคุณวิไลส่งหัวใจมานะฮะอยากช่วยป้าดาครับผมนะครับ
ที่ไม่ได้บ่มให้มันสุกเพราะว่ากลัว
คุณนารีส่งหัวใจมานะฮะขอบคุณ
หายไม่หมด
อ้าวไม่ได้จ้ะ
ครับ
จ้า
คุณเวลวิไลนะฮะสวัสดีครับส่งหัวใจมา
เอาขายด้วยกันมา
คุณ PPP นะฮะส่งหัวใจมานะฮะ
เหมา 1,000 บาท หามาให้พอ
ด้วย
แล้วก็แจกยูทูบเบอร์ทุกช่อง
โอ
อืม
้ย
แล้วก็คนไปไว้ให้อันนี้ไว้ใส่บาตร
กราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้โหอีกแล
กราบขอบพ้ระคุณนะคะสาธุ
ว
ขอบคุณพี่รันนู่น
สาธุ ฮะ
ขอบคุณพี่